คนท้อง กระสือท้อง
น้องๆชอบการตั้งท้องของคนหรือกระสือ คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ให้พี่คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ คนท้องเมื่อลูกอยู่ในท้อง
อยากรู้จังเลยอะว่าลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยตัวโตแค่ไหนแล้วนะ อุ๊ยตายแล้วลูกถีบท้องด้วย
กระสือท้องเมื่อลูกอยู่ในท้อง
เป็นกระสือท้องมันดีแบบนี้นี่เอง สามารถมองเห็นลูกตั้งแต่ยังไม่ได้คลอด เราจะได้เห็นทุกๆพัฒนาการของลูก
คนท้องอาหาร
แม่เป็นคนอย่างเราก็จะกินอาหารให้ครบห้าหมู่เพื่อพัฒนาการที่ดีของลูกน้อย
กระสือท้องอาหาร
แฮ่มีไก่เยอะแยะเลย แม่จะพาลูกมาดูอาหารอันโอชะของแม่ ลูกอยากกินไก่ตัวไหนชี้ได้เลยนะลูก กินตัวนี้ดีไหม อ้วนดีจังเลย
คนท้องเครื่องนุ่งห่ม
โห มาเดือนเนี้ยท้องโตขึ้นตั้งเยอะอะสงสัยต้องเปลี่ยนชุดคลุมท้องซะแล้ว เพราะว่าใส่ตัวเนี้ยรู้สึกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้
กระสือท้องเครื่องนุ่งห่ม
เป็นกระสือท้องเนี่ยมันดีจังเลย ไม่ต้องเปลืองเงินซื้อชุดคลุมท้อง ไม่ว่าท้องจะโตแค่ไหน ฉันก็ไม่ต้องกังวล
คนท้องการบำรุง
แม่เป็นคนอย่างเราจะบำรุงลูกที่อยู่ในท้องด้วยการกินนม เกิดมานะ ลูกเราต้องแข็งแรงแน่เลย
กระสือท้องการบำรุง
มนุษย์กินนมเพื่อบำรุงทารกในท้อง กระสือก็จะกินนมเพื่อบำรุงทารกในท้องเหมือนกัน กินนมแม่วัวตัวนี้ดีกว่า ดูแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ พอเราดื่มนมมัน ลูกของเราก็จะได้แข็งแรง
คนท้องตอนกลางคืน
นี่ก็ค่ำแล้ว แม่เป็นคนอย่างเราอ่ะต้องรีบนอน จะได้ตื่นแต่เช้าๆมารับอากาศที่บริสุทธิ์
กระสือท้องตอนกลางคืน
เวลาที่มนุษย์เขานอนกัน แม่กระสืออย่างเราก็จะพาลูกล่องลอยไปหาอะไรกิน สูดอากาศตอนกลางคืนมันก็ดีเหมือนกันนะ
คนท้องเมื่ออยากรู้เพศลูก
อยากรู้จังเลยอะว่าได้ลูกชายหรือได้ลูกสาว สงสัยต้องไปให้หมออัลตราซาวด์ดู ถ้าเราสามารถมองทะลุท้องเข้าไปดูเพศลูกได้ก็คงจะดี ป่านเนี้ยคงรู้แล้วว่าได้ลูกชายหรือได้ลูกสาว
กระสือท้องเมื่ออยากรู้เพศลูก
เอามือออกไปสิลูก ขอแม่ดูหน่อยนะว่าหนูเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ว้าว มีช้างน้อยแบบนี้ต้องเป็นเพศชายแน่เลย ฮ่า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 
คนท้องความสะอาด
แม่เป็นคนแบบเราเนี่ย เรื่องความสะอาดต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง เวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องพกทิชชู่มาด้วย
กระสือท้องความสะอาด
กระสืออย่างเราเนี่ย ยิ่งสกปรกยิ่งชอบ ดูสิเนี่ยเจ้ามนุษย์ถ่ายไว้แล้วก็ไม่ล้าง สงสัยกระสืออย่างเราต้องเคลียร์ซะแล้ว ได้เวลากินอาหารอันโอชะของเราแล้วนะลูก
คนท้องการเดินทาง
คนท้องอย่างเราเนี่ยจะเดินทางไปไหนก็ลำบาก ต้องคอยระวังว่าจะมีใครมาเดินชนเราหรือเปล่า เดี๋ยวลูกได้รับบาดเจ็บเอา
กระสือท้องการเดินทาง
เป็นกระสือเนี่ยมันก็จะเดินทางสะดวกหน่อย อยากลอยไปไหนก็ไป เลี่ยงสถานที่ที่มีคนเยอะๆ จะได้ไม่ต้องเดินเบียดกับใคร
คนท้องการอุ้มลูก
แม่เป็นคนอย่างเราเนี่ยก็จะสามารถอุ้มลูกได้ตามที่ใจต้องการ โอ้โอไม่ลองนะลูกนะแม่อยู่นี่แล้วโอ้
กระสือท้องการอุ้มลูก
เสียใจจังเลย พอคลอดลูกออกมาแล้ว เราก็ไม่มีมือที่จะอุ้มลูก
คนท้องการให้นมลูก
หิวนมเหรอลูก ได้เลย เดี๋ยวแม่เอานมให้กินนะลูกนะ อืมเป็นยังไงบ้างลูก นมแม่อร่อยไหมอืม
กระสือท้องการให้นมลูก
โอ้โอ้ลูก หิวนมเหรอลูก โอ้ยแม่ขอโทษนะ แม่เป็นกระสือ แม่เลยไม่มีนมให้ลูกกิน